อักขระว่าพราหมณ์เกิดขึ้นพวกนี้ทำอะไรผู้เจ้าก็อธิบาย พวกนี้จะไม่ทำอะไร อ่าภิกขาจารขอเข้าไป แล้วก็สร้างกระท่อมแล้วก็นั่งเพ่งอยู่ในกระท่อม คนทั้งหลายเห็นพฤติการของพราหมณ์นั้นแล้วพากันพูดอย่างนี้ว่า พ่อเอ๋ยสัตว์พวกนี้พากันมาสร้างกระท่อมซึ่งมุงและบัง ด้วยใบไม้ในราวป่าแล้วเพ่งอยู่ในกระท่อมไม่มีการหุงต้ม ไม่มีการตำข้าว ดังนั้นพราหมณ์จะต้องไม่ทำอาหารเอง มันเกิดเพราะอย่างนี้ อ่า ดังนั้นการภิกขาจารเนี่ย นะการไปหาอาหารไม่ทำอาหาร เพื่อ เอ่ออาศัยเวลาทั้งหมดของชีวิตแต่ละวันเนี่ยอยู่กับการเพ่ง เพื่อ วัตถุประสงค์ ละความชั่วคือลอยบาปออกไป แสวงหาอาหารตามคามนิคมและราชธานีเพื่อบริโภค ในเวลาเย็นและเช้าได้อาหารแล้ว จึงพากันกลับไปเพ่งอยู่ ในกระท่อมซึ่งมุงบังด้วยใบไม้ในราวป่าอยู่ นะ มีชีวิตเขาจะเป็นอย่างนี้อืม อักขระว่าพวกเจริญฌานเจริญฌานจึงอุบัติขึ้นเป็นอันดับสอง คำว่าฌานฌานะคือการเพ่งอักขระนี้จึงอุบัติขึ้นมีขึ้น นี่ให้เข้าใจความหมายของคำว่าฌานหรือฌานะ ก็คือการเพ่ง นะ วัตถุประสงค์เพื่อ ลอยบาปคือละอกุศลนั่นเองอืม สัตว์บางพวกไม่อาจสำเร็จฌานได้ นะ พวกทำฌานไม่ได้ อักขระแรกพราหมณ์เกิดอักขระสองเจริญฌานพวกทำฌานไม่ได้ อยากละอกุศลเหมือนกันอยากลอยบาป นะ แต่ทำฌานไม่ได้ก็เลยสร้างคัมภีร์ขึ้น นะ การสร้างคัมภีร์เกิดขึ้น นะ เมื่อสร้างคัมภีร์นะ ก็เกิดการนะ บอกสอนทรงจำการบอกมน ขึ้น อักขระคำว่าอัจฉายิกาจึงอุบัติขึ้นเป็นอันดับสาม นะ เหมือนการสวดการสาธยายนะที่พระเจ้าใช้คำว่าสัจชายะเนี่ยนะอืม อันนี้ก็อัจฉายิกาอัจฉายะเนี่ย อัจฉายิกาจึงเกิดขึ้นอุบัติขึ้นเป็นอันดับสามสมัยนั้น การทรงจำการบอกมนการสอนถูกสมมุติว่าเลวในบัดนี้สมมุติว่าประเสริฐ แต่ก่อนเขาว่ามันไม่ดีเพราะว่าเขาทำฌานไม่ได้เขาเลยต้องมาทำคัมภีร์ และบอกสอนมนต่างๆเหตุกำเนิดของเรื่องของมนนะ เกิดมาอย่างนี้ การอุบัติขึ้นแห่งพวกพราหมณ์มีขึ้นได้เพราะอักขระที่รู้กันว่าเป็นของดีของโบราณอย่างนี้แล นะ ดังนั้นการบังเกิดขึ้นของพวกพราหมณ์เนี่ย นะ มีขึ้นเพราะอย่างนี้ นี่เหตุเกิดของพราหมณ์เลย นะตั้งแต่เริ่มแรกว่าพราหมณ์เนี่ยมายังไงอักขระนี้มายังไง นะ สัตว์เหล่านั้นจะต่างหรือไม่ต่างกันก็ด้วยธรรม ไม่ใช่นอกไปจากธรรม ท่านจะโยงมาถึงพวกวรรณะต่างๆที่มันแบ่งวรรณะกันเนี่ยนะแบ่งชนชั้นต่างๆเนี่ย ก็เพราะธรรมเป็นเหตุ นะอ่าเพราะธรรมะเป็นเหตุ ไม่ใช่เพราะสิ่งที่ไม่ใช่ธรรม พระองค์ตรัสว่า ธรรมเท่านั้นเป็นของประเสริฐสุดในชุมชน นะ เพราะเหตุที่สัตว์เหล่านั้นยึดมั่นในเมถุนธรรมแล้วประกอบการงานเป็นแผนกแผนก นั่นแหละอัคระว่าเวสสาเวสสา จึงอุบัติขึ้น พระเจ้าไล่ตั้งแต่กษัตริย์ คำว่ากษัตริย์มาก่อนตั้งแต่อัคระเลย นั้นยอมจะเห็นว่าเวลาพระเจ้าเรียงพระเจ้าจะเรียงกษัตริย์ขึ้นก่อน แต่บัดนี้เรียงกันผิดไปยกพราหมณ์ขึ้นก่อน และบอกต้นกำเนิดตั้งแต่อัคระเลยอัคระคำว่ากษัตริย์เกิดขึ้นก่อนคือมหาชนสมมุติ นะ แล้วก็เกิดพราหมณ์นะแล้วก็เกิดเวสสานะ ประกอบการงานอาชีพต่างๆอืมแต่ก่อนก็ไม่ได้ประกอบการงานอะไรกัน เพราะว่าอาหารมีให้กินตลอด นะ จนกระทั่งมีการขโมยกันขึ้นอาหารเริ่มหมดไป นะข้าวสาลี เริ่มเสีย เพราะแทนที่จะเก็บวันต่อวันนะพอสร้างบ้านก็มีการตุน พอตุนกัน ข้าวมันก็เริ่มเน่ามีแกลบมีลำขึ้น นะ เมล็ดพันธุ์ต่อไปมันก็ไม่ดีไม่งามทีนี้มันก็เริ่มเสื่อมนะ ข้าวก็ไม่ไม่เกิดขึ้นบริบูรณ์ก็เป็นหย่อมๆก็ปักปันเขตแดนกัน นะเริ่มมีการขโมยกันอย่างนี้อ่านะ ต่อมาก็เริ่มมีการ ประกอบการงานนะ กษัตริย์พราหมณ์เวทสูตรนะ คำว่าสูตรก็เกิดขึ้น ตรงนี้เขาย่อเนี่ยเหตุแห่งการเกิดสูตรนั้นไม่ไม่ได้มีบอกละเอียด บอกสรุปมาเลยว่าการอุบัติขึ้นแห่งพวกสูตรนั้นมีขึ้นได้ นะ อย่างนี้แหละนะ อย่างบางทีย่อไปย่อมาใจความสำคัญที่ถูกย่อเนี่ยมันหายไป นะ อ่า มีสมัยที่กษัตริย์บ้างพราหมณ์บ้างนะ เวทบ้างสูตรบ้างคำว่าเวทเนี่ย มันกลายเป็นมาเขียนใหม่เป็นแพทย์ เดี๋ยวนี้เราเลยท่องว่าพราหมณ์กษัตริย์แพทย์สูตร จริงต้องเป็นกษัตริย์พราหมณ์แพทย์สูตรหรือ ถ้าให้ถูกก็คือกษัตริย์พราหมณ์เวทสูตรนะอย่างนี้ สมัยที่กษัตริย์บ้างพราหมณ์บ้างเวทบ้างสูตรบ้างตำหนิธรรมของตนจึงได้ออก จากเรือนบวชเป็นบรรพชิต ด้วยประสงค์ว่าเราจะเป็นสมณะสมณะจึงเกิดมีขึ้นได้จากวรรณะทั้งสี่ สัตว์เหล่านั้นจะต่างกันหรือเหมือนกันจะไม่แตกต่างกันหรือไม่เหมือนกันก็ด้วยธรรมเท่านั้นไม่ใช่นอกไปจากธรรม เพราะธรรมเท่านั้นจึงเกิดการ นะ ที่สัตว์เนี่ยมีความแตกต่างกันบางคนทำตามธรรมบางคนไม่ทำตามธรรม ความแตกต่างกันจึงเกิดขึ้นนะ นั้น ในสี่วรรณะเนี่ย เพราะความต่างกันแห่งธรรม จึงเกิดวรรณะขึ้นใช่ไหมพวกหนึ่งคิดอยากจะลอยบาปอกุศลก็ไป พวกหนึ่งมหาชนสมมุติขึ้นมาเป็นกษัตริย์นะ เพราะว่ามีธรรมอันงามไม่ไปลักเล็กขโมยน้อยอะไรเขา จากนั้นเกิดพราหมณ์นะ จากนั้นพวกทำมาหากินเกิดเวสสาขึ้น เกิดสูตรขึ้นนะอ่าอย่างนี้ พวกสี่วรรณะนี้ ก็เริ่มมองว่าเอ๊ะของตัวเองเนี่ย ยังไม่ค่อยดี ธรรมะของตัวเองยังไม่บริสุทธิ์ยังไม่ปราณีตยังเป็นธรรมไม่งาม ก็เลยอยากจะ ออกมาบวชอีกอ่า เป็นบรรพชิต เพื่อให้ได้ความเป็นสมณะ อาคลาว่าสมณะก็เกิดขึ้น นี่ สมณะจึงเกิดมีขึ้นได้จากวรรณะทั้งสี่ นะ ดูก่อนว่าเศรษฐภารทวาชากษัตริย์ก็ดีพราหมณ์ก็ดีแพทย์ก็ดีนะหรือเวทก็ดีสูตรก็ดีสมณะก็ดี ประพฤติกายทุจริตวจีทุจริตมโนทุจริตเป็นมิจฉาทิฏฐิย่อมเข้าถึงอบายทุคติวินิบาตนรก เริ่มสร้างมา บัญญัติมาตรฐานแล้วว่า คุณจะเป็นวรรณะไหนก็ตามหรือเป็นสมณะหรือแบบไหนก็ตามถ้าประพฤติ กายวาจาใจที่ทุจริตแล้ว อบายทุคติวินิบาต จะบังเกิดขึ้นกษัตริย์ก็ดีพราหมณ์ก็ดีเวทก็ดีสูตรก็ดีสำรวมกายวาจาใจ อาศัยการเจริญโพธิปัจจยธรรมทั้งเจ็ด คือสติปัฏฐานสี่สัมมัปปธานสี่อิทธิบาทสี่อินทรีย์ห้าพละห้าโพชฌงค์เจ็ดอริยมรรคมีองค์แปดตรงนี้ นะ แล้วย่อมปรินิพพานในปัจจุบันนั้นเทียว ดังนั้นไม่ว่าวันนั้นใดก็ตามหรือผู้ที่ ออกมาบวช ถ้าประพฤติโพธิปัจจยธรรม ทั้งเจ็ดเจ็ดหมวดธรรมเนี่ย นะ หรือที่พระองค์เรียกว่าอภิธรรมอภิธรรมเมนะ พวกนี้จะปรินิพพาน พระองค์ตรัสว่า กษัตริย์ นะ ประเสริฐที่สุดในหมู่ชนผู้รังเกียจด้วยโคตร ท่านผู้ถึงพร้อมด้วยวิชาและจรณะ